เฮเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดส แนวรุกเท้าคมของการท่าเรือไทย เอฟซี เปิดเผยว่าเกือบย้ายไปอยู่กับยะโฮร์ดารุลทักซิมในศึกมาเลเซียซุปเปอร์ลีก เมื่อฤดูกาล สองพันสิบแปด ก่อนตัดสินใจต่อสัญญาฉบับใหม่กับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด แนวรุกชาวบราซิลวัย สามสิบเอ็ด ปี โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในปีนั้น เมื่อกดไปถึง ยี่สิบหก ประตู ในลีกก่อนได้รับข้อเสนอจากยะโฮร์ดารุลทักซิมที่ส่งคนมาเจรจาถึงที่ ทว่าสุดท้ายเฮเบอร์ตี้เลือกค้าแข้งกับกิเลนผยองต่อไป และเพิ่งย้ายมาอยู่กับการท่าเรือในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ในปี สองพันสิบแปด ผมเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม หลังจากนั้นคุณรวิโหลทองเข้ามาเพื่อคุยสัญญาใหม่ เขาบอกว่ามีสัญญามาเสนอ ผมก็บอกว่าได้สิ มาเจรจากัน แต่หลังจากที่ผมเลี้ยงเดี่ยวเข้าไปทำประตู ในนัดที่ชนะพัทยา สี่ศูนย์ ผมคิดว่าพวกเขาคงจะช็อกที่จะเข้ามาคุย และผมก็ทำได้แค่รอ เฮเบอร์ตี้เปิดเผยเรื่องนี้ผ่านการคุยกับมาริโอ ยูรอฟสกี้ใน อินสตาแกรม หลังจากนั้น ยะโฮเข้ามา เจ้าชายส่งผู้อำนวยการกีฬามาในประเทศไทย เรานัดเจอกันในโรงแรม เราพูดคุยกันถึงจำนวนเงินมหาศาล ผมกลับเอามาคิด แต่ผมก็รอสัญญา ที่ให้ไว้กับเมืองทอง เพราะว่าผมสัญญากับเขาว่าจะเจรจากับพวกเขาก่อน ผมกลับไปหาคุณรวิ ผมบอกว่า พวกเขาให้ข้อเสนอมูลค่ามหาศาลกับผม ผมรักที่นี่ แต่นั่นก็คืออนาคตของผม ผมให้โอกาสเสนอสัญญาที่ดีให้ผม จากนั้นผมกับคุณรวิเราก็ได้เจรจากัน และตกลงเซ็นสัญญาใหม่ในที่สุด ข้อเสนอของเมืองทองมันไม่ได้เท่ากับยะโฮหรอก แต่เพราะผมมีความสุขในช่วงเวลาที่นี่ ผมอยากจะอยู่เมืองทองต่อไปในตอนนั้น เฮเบอร์ตี้ทิ้งท้าย ปัจจุบันเฮเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดส รั้งรองดาวยิงสูงสุดตลอดกาลโตโยต้าไทยลีก ด้วยผลงาน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ประตู โดยอันดับหนึ่งเป็นของเคลตันซินวา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ประตู ฝากติดตามช่อง pw sport ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ด้วยครับ